พระธาตุเมืองพอนก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่เก่าแก่พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นพระธาตุมิ่งขวัญของพี่น้องชาวเมืองท่าแขกใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องธรรมชาติสวยงามขนาดภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนเราได้บาซอนฮอดบริเวณงานเราพี่น้องเลยทีมยังกันทีมยัง
เออไอเอาให้ร่ำให้รวยและมักด้วยก็บ่
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านบ่อนางัวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนคลิปนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเลาะไปเที่ยวงานบุญนมัสการพระธาตุเมืองพอนอยู่แหละทางเขตบ้านม่วงดอยงานบุญเพิ่นจัดจัดหลังงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบองประมาณหนึ่งเดือนเนาะพระธาตุเมืองพอนก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่เก่าแก่พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นพระธาตุมิ่งขวัญของพี่น้องชาวเมืองท่าแขกซึ่งทุกๆปีเพิ่นจะจัดงานบุญนมัสการองค์พระธาตุขึ้นบรรยากาศถนนหนทางทางไปธาตุเมืองพอนนี่ก็สวยสดงดงามพี่น้องเลยอ้อมรอบไปด้วยภูผาสูงชันสลับซับซ้อนบรรยากาศดีมาคนเดียวพี่น้องวันนี้มีหมู่มานำเนาะปีกายจะมาสอนบ่ได้มางานบุญนมัสการพระธาตุเมืองพอนปีนี้มีโอกาสมีเวลาเลยพาพี่น้องเข้ามาเลาะมาเบิ่งเนาะมื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าวขี่ไปตามทางก็ได้ยินเสียงแมงจักจั่นฮ้องใกล้สิฮอด <laughs> บุญสงกรานต์ปีใหม่ลาวแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องมื้อนี้รถเที่ยวหลายทางดินแดงก็เลยเป็นที่ฝุ่นเนาะเขาเจ้ามาทำบุญมาแห่ปราสาทเพิ่งอ๋อโทฮอดบ้านม่วงแล้วพี่น้องเอ้ยธรรมชาติสวยงามขนาดภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนอ๋อโทยามหน้านี่แห้งคือสีเขียวงามคักขนาด มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิบสี่ค่ำพี่น้อง เป็น มื้อแห่ ต้นแห่ปราสาทเพิ่ง มื้ออื่นเช้าสิบห้าค่ำ ก็มีการใส่บาตรหยาดน้ำ ถวายสังฆทาน ก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จ พิธี ธรรมชาติ ภูผาหินปูนเนาะ สลับซับซ้อนสวยงามขนาด นี่บ่แม่นบ้านม่วงนะพี่น้องบ้านด้อย ขอโทษขออภัย เอาสอนเราผิดเนาะ ธรรมชาติทางหน้าพี่น้องเอ้ยงามขนาด มีภูผาหินปูน เป็นเอกลักษณ์ เส้นทางเส้นนี้มามาฮอดอ่าแต่เขตนี้แล้วก็สุดเอาพี่น้อง ไปต่อบ่ได้ ตอนนี้บาซอนฮอด บริเวณงานเราพี่น้องเอ้ยงานบุญนมัสการพระธาตุเมืองพร เขตบ้านม่วงด้อยเนาะเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนอยู่ทางซานเมืองเข้ามาทางพี่แหละทำพระนองป่าฟ้าบ้านนาข้างสร้างพี่พี่น้อง ว่าเป็นงานใหญ่นะงานประจำปีเนาะ มื้อนี้คนมาหลายเป็นมื้อแห่ปราสาทเพิ่ง แต่เบิ่งบรรยากาศในงานนำกันเนาะบริเวณหน้างานก็สิมีห้างร้านเนาะขาย เครื่องขาย ของอยู่ของกินขายน้ำเครื่องดื่มเนาะพี่น้อง ร้านขายหมักม่วงก็มีเนาะนี่ หมักม่วงมันเผาข้าวหลามปิ้งไก่มีหมด แถมยังมีการแข่งขันกีฬาพร้อมพี่น้อง แข่งขันกีฬาเตะบานเนาะ แต่ละทีมแต่ละบ้านจะมาแข่งกัน มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อซิงชนะเลิศ บานโกนน้อย ทีมยังกันทีมยัง สีเหลือง หัวหน้าบ่ อ๋อน้องนาวิน ทีมน้องนาวิน บ้านเดินน้อยเนาะพี่น้องเนี่ย ฝากทางเมืองนั้นจะมีวงดนตรีเนาะ หมายความบันเทิงความม่วนซื่น คนหลายได้มาเนี่ยพี่น้องเลย สบายดีฟ้อนละบ่ ฟ้อนละบ่ เอามาจากโมงฟ้อนนี่ โม โอเคโอเคอาจจะเบิ่ง พี่น้องนักเรียนมาฟ้อนพร้อมเนาะว้าวคนหลายขนาดมาเลยครับ
แห่งขบวนผู้ดีได้ลูกบ้านได้มาโมทนาคนละสาวพันกีบสิบ เออและก็มีศรัทธา
เตรียมที่จะแห่เนาะพี่น้อง
แม่หายบ้าน บ้านตุกสะอาดต่อยอดกีบหนึ่งแสนกีบเนาะแม่หายเนาะสาธุเด้อแม่หายเด้อเจ้ามาโมทนาบุญมื้อนี้ให้บุญค้ำบุญสู้ให้อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจของอำนาจบารมี พระธาตุพระธรรมภูศรีสุนทรนำไปแม่ไม่จันบ้านโพนสว่างเนาะสาวห้าสิบบาทเนาะห้าสิบบาทสาธุโมทนาห้าสิบบาทห้าสิบพันกีบมือนี้ให้บุญค้ำบุญสู้ให้อยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจเนอะอาโมทนาสาธุเอาขอบใจขอบใจเนอะ
เอาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะพี่น้อง
ไอเอายังอีกน้อยหนึ่งเนาะแม่ซื้อแน่ไหน แม่ออกเม็ดนี้มาจากบ้าน บ้านประเทศต่อยอดอีกเก้าพันกีบสาธุเด้อเจ้าปีตายานามีกระทามาพัดทอดใจเจ็บปอดใจช่วยจะมีอ้อยทองสาพร้อมครอบครัว
กำลังเตรียมจะแห่
มาจากบ้านโพนพิมพ์เมืองแขกแขกแห่งคำม่วนต่อยอดมาอีกหนึ่งแสนรักษาครอบครัวไม่ออกบุญพรและกระทั่งไม่ออกจันทร์ อ่าแม่ออกขวัญใจให้เพิ่นอยู่ ให้ร่ำให้รวยและมาช่วยก็บ่ให้มาใกล้ขอนี้ไปมีแต่สุขแต่ใส่บ่ห่างบ่มีคำคูณคำคูณเด้อ
คนกำลังล่างไหลกันมาตอนนี้พี่น้องเอ้ย
พันบาทเอาขอบใจเด้อ